บรรยากาศหน้าบ้านสวนค่ะ ถนนหน้าบ้านสวนของเราก็จะลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้หน่อยค่ะ ช่วงนี้เราเคยเอาหินมาลงแล้วนะคะ มันก็ใช้การได้อยู่ ส่วนตรงนี้ด้านขวาเอาดินมาเพิ่มเพื่อให้การวงตีกว้างในการเลี้ยวรถนะคะ จะได้เลี้ยวเข้าเลี้ยวออกได้ง่ายตรงนี้นะคะ อาจจะได้ลงหินเพิ่มนิดหน่อย แต่ แม่บอกว่าน่าจะเอา หญ้าแฝกมาปักๆให้มันแบบ ไม่ให้ดินพัง ลงไปในคลอง จะยึดติดหน้าดินช่วยทำให้ดินเราแน่น ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือไม่น่าจะ ลงหญ้าแฝกปลูกหญ้าแฝกเพิ่ม แล้วก็ต่อมาก็น่าจะ ถ้ามีตังก็คงจะ หาหินมาลงอีกนะคะ ตรงนี้เป็นคลองจอกคลองสาธารณะนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกคลองอีสานเขียว นี่สระใหญ่ หัวใจหลักของสวนเราเลยค่ะ เนื้อที่เยอะมาก มีน้ำเราก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ สมาชิกในบ้านค่ะ มีหลายตัวเชียว เป็นหมาที่รู้มากๆ เฝ้าบ้านเก่ง อยู่เป็นเพื่อน ไม่เหงาค่ะ ถ้ามีหมา ถ้าเรา กลับมาจากที่ไหนนี่ก็จะวิ่งมาหาเราแบบ เหมือนคิดถึงมากเลยอะค่ะ ขออภัยเสียงดังของพวกเจ้าสีสหายด้วยนะคะ เขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เขาก็เลย เห่า หมาเห่าก็คือหมาไม่กัดค่ะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ น่าจะใช่นะ เห่าแต่ไม่กัด หมาไม่เห่าหมาซุ่มเนี่ยน่ากลัว กัดแน่นอน มาแบบเงียบๆเนี่ยกัดแน่นอน พาเดินรอบสระค่ะ เหลือช่องทางระหว่างกลางให้สามารถเดินได้ ซ้ายขวาก็เป็นอุโมงค์ ขวาก็เป็นมะพร้าว ซ้ายก็เป็น ต้นไม้ป่า ต้นพยุง ต้นประดู่ แต่ต้นไม้ป่าพวกนี้อายุได้แค่ได้3ปีค่ะ ยังไม่โตมากเท่าไหร่เพิ่งปลูกใหม่ๆ แล้วก็อีกเดินไปอีกหนึ่งก็จะเป็นต้นสักค่ะ ต้นสักปลูกให้ลูกชายตอนอายุ11 ปีค่ะ 11 ปีก็ 11 ต้น ตอนนี้ก็เข้าปีที่2แล้วค่ะ คือคิดอยากปลูกอะไรก็ปลูกเลยค่ะ ไม่ได้วางแผนอะไรมากมาย แต่ก็แอบเสียดายค่ะ น่าจะปลูกพวกพญาเสือโคร่งต้นชมพูทิพย์ต้นอะไรที่ดอกสวยๆมั่ง แต่ไม่ให้เป็นไรต้นอะไรก็ดีหมดนะคะ เขียวๆก็สวยเหมือนกันนั่นแหละ รอตรงไหนว่างตรงไหนที่ต้นมันไม่รอดเราค่อยหามาเพิ่มหามาปลูกเพิ่มแล้วกัน ส่วนที่ถมใหม่ก็น่าจะเป็นผลไม้นะคะ อาจจะเป็นฝรั่งหรือน้อยนา ลองดู ปลูกผลไม้ที่ดูแลรักษาง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็เราก็ชอบกินด้วย เหลือกินเราก็ขาย ผลไม้บ้านๆ ซื้อง่ายขายคล่อง ตรงนี้ก็คือสวนป่าค่ะ แซมด้วยผักหวานป่า ทางตรงนี้อุโมงค์ต้นไม้ต้นนี้ก็คือเดินไปที่ครัวเปิดของเราได้เลย เดินกลับบ้านสวนได้เลยค่ะ ในอนาคตก็คงจะทำทางเดินเล็กๆค่ะ พอเดินชมสวนออกกำลังกายได้ง่ายๆหน่อย ต้องทำให้มันโล่งหน่อยค่ะทางเดิน เพราะว่าบางทีเราก็กลัวงูค่ะ มันอาจจะมีงูมาจะเอ๋เงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำแผ่นทางดีๆหน่อย ใบไม้ช่วงนี้ก็ร่วงเยอะเลยนะคะ ลมพัดแรง ร่วงเยอะ ให้มันร่วงหมดละค่ะ เดี๋ยวจะทำปุ๋ยหมัก มีความสุขค่ะ ได้ชื่นได้ชมต้นไม้ ดอกไม้ ผลผลิตจากสวน มีความสุข ธรรมชาติบำบัดอย่างแท้จริงค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้เพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ